ครับพามาดูวิวไกลๆ ของสถานีรถไฟลอยฟ้านะครับที่จังหวัดลพบุรีครับ เกือบจะสำเร็จแล้วนะครับอีกแค่หนึ่งสแปนเท่านั้นนะครับ ตรงนี้วิวกว้างๆมองแล้วเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า จะเสร็จแล้วเหลือสแปนสุดท้ายนะครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผมพากลับมาที่สถานีรถไฟลอยฟ้าจังหวัดลพบุรีอีกครั้งนะครับเนื่องจากผมเองเห็นว่ามีงานก่อสร้างที่เกือบจะสำเร็จแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่สแปนเดียวข้างหลังผมนะครับ นี่คือสแปนสุดท้ายนะครับพี่น้องครับสแปนสุดท้ายของงาน วาง I girder และวาง เอ่อ segment erection นะครับเกือบ จะสำเร็จแล้วครับเหลือแค่สแปนสุดท้ายนะครับเท่านั้นนะครับ สุดยอดนะครับผมจะสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็มีงานเอ่อที่เขาเตรียมงานด้านหลังไว้ด้วยอย่างเช่นงานทำไดอะแฟรมด้วยนะครับ ตรงนี้มีการลงเหล็กไดอะแฟรมแล้วนะครับเตรียมตัวที่จะเท top slab แล้วนะครับ มีทำ man basket ต่างๆ คือว่ามีความก้าวหน้าในส่วนของงาน ทำตัวไดอะแฟรมนะครับที่จะ เชื่อมระหว่างตัว I girder เข้าด้วยกันนะครับ คือเราเห็นความก้าวหน้าของงาน I girder แล้วนะครับ มี การเคลื่อนไหวนะครับของการเทตัวไดอะแฟรม ของงาน I girder นะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ครับตอนนี้เนี่ยงานที่เขาทำตัวไดอะแฟรมนะครับไดอะแฟรมเพื่อล็อกตัว I girder เข้าด้วยกันเนี่ยเริ่มมีการ เริ่มมีงานเข้ามาแล้วนะครับเริ่มมีคนงานเข้ามาแล้วนะครับมีทีมงานเข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปงานตรงนี้จะเริ่มต้น แล้วก็ก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ สุดยอดครับผม ครับช่วงเวลา หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโอกาสได้นั่งรถไฟกลับไปบ้านที่จังหวัดสุโขทัยโดยผ่านจังหวัดลพบุรีไปอุตรดิตถ์นะครับซึ่งผมเองก็ได้มีความรู้สึกว่ารถเนี่ย มันไม่ได้วิ่งช้านะครับรถไฟเนี่ยมันวิ่งเร็วนะครับเพียงแต่ว่ามันไปเสียเวลาตอนสับรางและรอรอการเปลี่ยนเส้นทางที่สถานีรถไฟบางจุดนะครับที่จะมีการซ้ำเส้นทางนั่นคือเรามีรถไฟทางเดี่ยวอยู่นะครับการที่จะวิ่งด้วยความเร็วระดับเท่านี้แต่ถ้าเป็นทางคู่เมื่อไหร่เนี่ยมันทำให้การจราจรต่างๆมันก็วิ่งไปได้ด้วยความเร็ว เรียกว่าพอสมควรนะครับสำหรับผมเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือเก้าสิบเนี่ยมันก็เร็วมากครับ เร็วจริงๆนะครับผมผมวิ่งผมเห็นมันวิ่งตู้เลยนะครับ นี่ครับผมรถไฟทางคู่เนี่ย มันมี เส้นทางเส้นแรกที่ผมรู้นะครับก็คือช่วงจีระขอนแก่นนะครับในยุคนั้นเนี่ยผมทำทางด่วนอยู่ผมจึงไม่ค่อยเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องรถไฟทางคู่หรือรถไฟนะครับผมมีโอกาสได้ดู หลังๆนี่เองนะครับเมื่อก่อนเนี่ยผมก็สนใจเฉพาะงานทางด่วนนะครับ แล้วก็งานรถไฟฟ้านะครับ ส่วนงานรถไฟทางคู่ที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่มีโอกาสเลยเพราะว่า หนึ่งโครงการ โครงการแรกที่ผมรู้ก็คือโครงการรถไฟทางคู่ช่วง จิระขอนแก่นนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่เขาไปทำกันเฟสหนึ่งเนี่ยก็ผมก็ไม่ได้อยู่ผมไปอยู่ที่เพชรคูเวตทำทางด่วนนะฮะ ต่อมาพอกลับมาได้ เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็ได้เริ่มเข้ามาจับรถไฟทางคู่แล้วก็ได้มีโอกาสนั่งรถไฟนะครับ เชื่อไหมครับอายุสี่สิบกว่าสี่สิบเจ็ดแล้วเนี่ยมีโอกาสนั่งรถไฟเนี่ยรอบแรกนะครับกลับบ้านนะครับผมหลังนั้นก็ได้มีโอกาสศึกษาว่าเออทำไมรถไฟมันช้าจริงๆรถไฟไม่ได้ช้านะครับรถไฟวิ่งเร็วนะครับเร็วมากๆเลยแล้วแถม เออ ยังมีความแม่นแม่นยำเรื่องเวลาด้วยเพียงแต่ว่าเรื่องช้าเนี่ยจะอยู่ในส่วนของการต่อ เรียกว่ารอให้รถสวนทางกันนะครับก็ต้องรอนั่งรอกันเมื่อไหร่รถจะมาทีพอมาฟู่ไปสวนไปแล้วก็ต้องรีบไปละมันสลับทางกันตรงสถานีรถไฟนะครับโอเคครับนี่ก็คือความก้าวหน้าเดี๋ยวผมจะพาดูสถานีอีกสักครั้งนะครับนี่คือความสำเร็จเกือบที่จะสุดท้ายแล้วนะครับผมครับนี่ก็คือภาพรวมของการรถไฟทางคู่นะครับของสถานีรถไฟลอยฟ้าซึ่งสแปนสุดท้ายอยู่ตรงหน้าเรานะครับสแปนสุดท้ายอยู่ตรงหน้าเราแล้วนะครับ ทั้งหมดเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เหลือหนึ่งสแปนสุดท้ายนะครับผม หลังจากนั้นก็จะมีการรื้อถอนและเตรียมตัวที่ทำพื้นนะครับ ครับวางคานในกระเดอร์แล้วก็วางพื้นนะครับแล้วก็เตรียมเทคอนกรีตพื้นนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะมีงานต่างๆสถาปัตยกรรมเข้ามาในสถานีนะครับ ด้านนอกสถานีออกมาระยะทางเกือบยี่สิบเมตรนะครับ ยาวสุดหูลูกตาเลยครับสุดสุดสถานีนะครับทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวผมพาดูฝั่งโน้นอีกฝั่งนะครับฝั่งนี้คือส่วนที่วิ่งไปแยกสนามชัยนะครับ ตรงนี้วิ่งกลับไปโรบินสันนะครับเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ส่วนด้านล่างสถานีอีกฝั่งนึงนะครับ เขาก็ได้เทคอนกรีต ถนนนะครับในส่วนที่เป็นโครงการขยายถนนทางเลี่ยงเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ ตรงส่วนนี้ถนนทำเสร็จไว้หมดแล้วนะครับกำลังทำพาราเปตนะครับผม ตรงนี้ก็คือสแปนสุดท้ายนะครับที่เรา ยังเหลืออยู่นะครับ นี่นะ ส่วนอื่นก็เสร็จหมดแล้วนะครับ นี่ฮะงานถนน เขาก็ทำไปด้วยนะครับ งานวางไอกระเดอร์ก็วางไปจนถึงสะพานสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ฮะสะพานสุดท้ายนะครับ ครับพื้นที่ทั้งสองฝั่งนะครับมีการเตรียมงานนะ ถนนนะครับถนน มีการถม เตรียมพื้นที่ด้านข้างเอาไว้นะครับ site service นะครับงานวาง I-girder งานวาง segment เหลือ span สุดท้ายนะครับ โครงสร้างทั้งหมดจะเสร็จสมบูรณ์นะครับ ตัว launching gantry นั้นถอยหลังไปไกลเลยนะครับเตรียมที่จะรื้อนะครับ ข้างบนนะผมเห็นนะครับมีการที่จะเริ่ม เอ่อวางคาน เอ่อติดตั้งเทคอนกรีตไดอะแฟรมนะครับ นี่คือ segment segment erection ตัว launching gantry ที่จะติดตั้ง ตัว แอล จี นะครับแต่ยังไม่ได้เลื่อนมาสุดท้ายนะครับ ตัวรองท้ายอาจจะเหลือนิดหน่อยนะครับเพราะ segment ยังไม่ได้วางนะครับ ตรงนี้จะเป็น span สุดท้ายนะครับ ส่วนตรงนั้นเนี่ยเขาลื้อเขาถอยหลังเข้าไปเตรียมรื้อนะครับ แล้วด้านล่างเนี่ยผมเห็นมีทีมงานที่เขากำลัง เอ่อเข้าลงเหล็กเข้าแบบครับเดินทางมาถึง เดินทางมาจนถึงจุด span สุดท้ายแล้วนะครับ ใช้เวลายาวนานนับแรมปีนะครับแต่ว่าเพื่อความสำเร็จนะครับก็ต้องยอมรับว่าทางทีมงานก็ได้ วิริยะอุตสาหะสร้าง จน จนสำเร็จนะครับจนเกือบจะสำเร็จและจะสำเร็จนะครับผม ก็ขอขอบคุณทีมงานมากๆนะครับที่ช่วยทำให้งานนี้สำเร็จและทำให้ประชาชนที่รอ รออยู่รอการใช้รถไฟทางคู่อยู่นะครับผมเห็นประชาชนที่ใช้รถไฟเป็นประจำเนี่ย นะครับเขาใช้กันเป็นอาชีพเลยนะครับเขารู้ว่าต้องขึ้นตรงไหนลงไหนแล้วถ้ามันเร็วขึ้นเนี่ยก็ทำให้ เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเขาจะได้ไปไหนมาไหนสะดวกแล้วก็มีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับมนุษย์ต้องการเวลาให้กับครอบครัวให้มากที่สุดนะครับ เวลาไปไหนมาไหนด้วยความรวดเร็วเนี่ยมันทำให้มีเวลาที่อยู่กับครอบครัวนานขึ้นนะครับอยู่กับลูกอยู่กับภรรยานานขึ้นนะครับผมได้ดูแลพ่อแม่นะ ได้กลับบ้านเกิดนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับการเดินทาง สำหรับชีวิตมนุษย์นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับกลับบ้านเกิดนะครับ มาทำงานที่หนึ่ง แล้วก็กลับไปบ้านเกิดอีกที่หนึ่งนะครับเราไม่สามารถจะอยู่บ้านเกิดได้เพราะว่าที่บ้านเกิดของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ มีสิ่งที่เราต้องการอย่างเช่นไม่มีงานที่เรา จะสร้างรายได้ให้เราได้ได้มากเท่ากับที่เราต้องการนะครับเราอาจจะทำได้เฉพาะเกษตรกรเกษตรกรรมแต่เราอยากทำอย่างอื่นด้วยก็ต้องไปที่อื่นนะครับแต่เราก็ยังมีพื้นฐานของเราอยู่ก็คือบ้านของเรานะครับโอเคขอบคุณมากครับผมที่พร่ำมาตั้งนานเลยครับผมเป็นแบบนี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ครับเรามองอีกฝั่งหนึ่งของชุมชนนะครับเราจะเห็นว่า รถไฟทางคู่ตรงนี้เนี่ยของสถานีนะครับ เกือบจะบรรจบกันแล้วนะครับ ตรงนี้คือสแปนสุดท้ายนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือสแปนสุดท้ายที่จะทำนะครับ ส่วนสแปนอื่นๆเนี่ยก็ได้มีการวางกันไปเยอะแล้วนะครับ นี่นะฮะ ยาวมากเลยนะครับ สถานีนี่นะครับ ยาวมากๆเลย นี่นะฮะมาจนถึงตัวสแปนสุดท้ายนะครับ ตรงนี้นี่นะฮะสแปนสุดท้ายนะครับ หลังนั้นก็ตัวนี้เนี่ย จะเริ่มรื้อลงนะครับ ดูวิวกว้างๆอีกนิดนึงนะครับ ดูวิวกว้างๆอีกสักนิดนึงนะครับ